ก็เก๊กมาเลยที่
โอ้ย
ยังเออ
ฮี
เดี๋ยวที่ไม่ใช่ พอเปรียวเร่งอะไรวะ
เอ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้ยมีตัวทุกคนมีตัวมีตัว
มีไหม มีจริงมาในฟังเสียงอะไรที่
จริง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 
ฟังเสียงอะไรที่
จริงเดี๋ยวของจริง นี่นี่ผมเอาขึ้นมาดูเนาะ
ยินไหม
ตาดูของจริงเลย ของจริงเลยทุกคน
อ๋อมีความสามารถจริงมั้งนี่ ฮะ
นี่ทุกคน
ฮะ Bang laea เสียงยินอ๋อไม่ใช่ทุกคน ได้ไหม
เรียบร้อยทุกคน
เอาจริงแล้วนั่น
เราจ่ายสูตรนี้ทุกคน
อ่าสุดภาพ
สูตรนี้คือแน่นอนจัดเจน
แน่นอนเลยลาว
ถ้าว่าปูคักรู้ทุกคน
อ๋อ
ดูทุกคนดู
โอ้ย
นี่มาเร็วทุกคนมาเร็ว
ไม่ใช่
กูไม่จ่าย มาเร็วทุกคน
นี่วะ
นี่
ปั๊มอยู่นั่นเอง ได้กินไหมปูนี่
มันไววะ ดังกอก
ไอ้ที่ก็แก้ก็แก้หินมาอ๋อ เนี่ยไอเรือพุทธมาเรือ
นี่นะ
ไม่รู้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นี่สิ เอาไหมทุกคนใจเย็นเย็นทุกคนห้องดีต้องใจเย็นเย็น
เฮ้ย มันมันหลุนเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าพวกมึงไล่เวียดนามโชว์เลยเว้ย ได้ยินตัวไหนเนาะแน่เนาะ
ไป เราสู้นี้เลยทุกคน เราในใจว่าเรามีถูมีตัวแน่
ออกเลยเนาะเดี๋ยวเนาะ
ตกแล้ว
ยาทุกคนเวียดนามเลยตรงนี้
ดูทุกคน
ออกไหม
นี่ครับ
โอ้
ถ้าว่ามันจะ นี่ทุกคน
ยา โอ้ยโอ้ยน่ะ ผมเลยนะเข้าเร็ว
นี่เลย
เข้าเร็ว มันไม่ใช่
จ่ายคนนี้
ยาตกเลยนะ มีของมาเลยดิ
คน
โดนนะเดี๋ยวโดนนะ
ฮะ
เนี่ยนี่ดิ
ดูทุกคนดู ตัวไหม
เนี่ย
อ๋อ คน คนนี้เลยเด็กเดียว
นี่มึงไง
อ๋อ
ไหนพอเลย
ออกเร็วออกเร็วเยอะ
ไหน
ออกเร็วทุกคน
มันยับอยู่
นู่น
อ๋อนู่นไอ้เลยมั้ยบอกเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราร้องก่อนร้องก่อนร้องก่อนเลยก่อน
อุ้ย ดูทุกคนดู
ยับนะมันยับไอ้เลยมั้ยเราก็เหลือไม่พบเนาะ
โอ้นั่นหวัดเลย
อืม
นี่ทุกคน อ่า
ว่าใส่ไม่พบมันยับอยู่ในโพรงหินทุกคน
งาบทุกคนงาบ จับเลยทุกคน
พอพอมีตัวพอเห็นมันจับได้เลยเนาะ
จับตายทุกคน
อ๋อเสียนยิงยิงเลยทุกคน่
นี
ยับจริงๆทุกคน
ตามแดงเลยทุกคน
โอ้ย
รอบ
สามตัวลูก
อ๋อ
ไหนพอเลย
ออกเร็วออกเร็วเยอะ
ไหน
ออกเร็วทุกคน
มันยับอยู่
นู่น
อ๋อนู่นไอ้เลยมั้ยบอกเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราร้องก่อนร้องก่อนร้องก่อนเลยก่อน
อุ้ย ดูทุกคนดู
ยับนะมันยับไอ้เลยมั้ยเราก็เหลือไม่พบเนาะ
โอ้นั่นหวัดเลย
อืม
นี่ทุกคน อ่า
ว่าใส่ไม่พบมันยับอยู่ในโพรงหินทุกคน
งาบทุกคนงาบ จับเลยทุกคน
พอพอมีตัวพอเห็นมันจับได้เลยเนาะ
จับตายทุกคน
อ๋อเสียนยิงยิงเลยทุกคน่
นี
ยับจริงๆทุกคน
ตามแดงเลยทุกคน
โอ้ย
ยอด
สามตัวลูกแต่ว่าปล่อยวะเห็นดูมันลาว
เออแต่ว่ามันตัวเล็กเกินนะทุกคน
เออเราให้มันแค่มันลาววะ
ใช่เราปล่อยมันดีวะ
มันมันเรา
เราปล่อยป่ะนี่เราปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติเลยทุกคน
อ๋อเล่นงานไม่ใช่เลย
ไป
โอเคไปแล้วบ้านเลยวะ
โอเคทุกคน เรากลับบ้านเลยว่าไปตรงนี้ไม่ได้ไปกิน
ไปไป